เพื่อนๆอย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ เพื่อนๆที่รักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่นะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่ ช่องครูโด่ง Coin อีกครั้ง สวัสดี เอฟ ซี แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหลายๆคนหลายๆท่านนะครับที่ ให้เกียรติ เข้ามารับชม ทักทายพูดคุยกัน หลายท่าน ส่งเหรียญเข้ามาจำหน่ายหลายท่าน เข้ามาสอบถาม ก็ต้องบอกว่าเป็นกำลังใจให้กับช่องเล็กๆแบบนี้อย่างสูง ในคลิปนี้ อี พี นี้ครูโด่ง ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับครูโด่งจะมาพูดถึง เหรียญสิบบาทของในหลวงรัชกาลที่เก้า ทั้งห้าเหรียญห้าพศนี้ ที่เป็นพระเศียรใหญ่หรือว่าพระเศียรหรือว่าเป็นเหรียญบาง เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้ามีอยู่สองแบบนะครับก็คือแบบที่เป็น เนี่ยเนี่ยเห็นไหมอันนี้เป็นพระเศียรเล็กแล้วก็เป็นพระเศียรใหญ่ เหรียญพระเศียรใหญ่เนี่ยส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีราคาเกินหน้าเหรียญถ้าดูเพียงแค่ปีพศนะครับแต่วันนี้ครูโด่งจะมาพูดถึงห้าเหรียญห้าพศนี้ซึ่ง บางเหรียญบางพศมีราคาเกินหน้าเหรียญและบางเหรียญ มีอนาคตแน่นอนเดี๋ยวลองเข้ามาดูนะครับก็อยากให้เพื่อนๆพี่น้องเป็นประโยชน์โดยเฉพาะคนที่เป็นคุณลุงคุณป้าที่ค้าขายตามตลาดนัดหลายคนอาจจะยังไม่ทราบ ห้าเหรียญห้าพศนี้สำหรับพระเศียรใหญ่ เก็บเอาไว้เลยถ้าเจอนะครับแล้วก็ในระบบหมุนเวียน เจอน้อยลงน้อยลงไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับเข้ามาดูเลย เหรียญแรกที่ครูโด่งจะมาพูดถึงวันนี้นะครับ นี่ นี่ครับผมเหรียญนี้จะเป็นเหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย ห้ ห้าสิบเอ็ด เหรียญปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับจำนวนการผลิต สิบแปดล้านสี่แสนห้าหมื่น เหรียญ ก็ถือว่า เยอะนะครับถือว่าเยอะมากๆเช่นเดียวกัน เหรียญนี้นะครับ ครูโด่งบอกได้เลย ถามว่าปัจจุบันมีราคาซื้อขายไหม ปัจจุบันก็มีการซื้อขายกันแบบปะปาย เหรียญนี้นะครับ ราคาที่เล่นกันอยู่ก็ สิบสอง บาทบ้าง สิบห้า บาทบ้างสำหรับเหรียญ ที่เป็นผ่านการใช้แต่เหรียญ ยู เอ็น ซี นี่ก็เกือบร้อยแล้วครับ แต่เหรียญนี้ครูโด่งยังเชื่อว่าในระบบหมุนเวียนยังพอมีให้เห็นอยู่ใครเจอเหรียญนี้ครูโด่งแนะนำให้เก็บเอาไว้เลยนะครับสำหรับเหรียญนี้ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับที่ สิบสาม ด้วยสำหรับเหรียญนี้นะครับ นี่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เหรียญแรกนะครับ แต่นี่มาถึงเหรียญที่สอง เหรียญที่สองเป็นเหรียญนี้เหรียญนี้จะเป็นเหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อย ห้าสิบสาม เหรียญนี้หลายคน ที่อาจจะเพิ่งเข้ามาชมนะครับครูโด่งทำคลิปตั้งแต่เหรียญนี้ยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญนะ ปัจจุบันมีราคาเกินหน้าเหรียญนะครับยี่สิบ บาทบ้างสามสิบ บาทบ้างแล้วแต่ เหรียญนี้จำนวนการผลิตนะครับ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นสามพัน เหรียญ ปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด นะครับครูโด่งก็เชื่อว่าในระบบหมุนเวียนคงไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าคนที่สมัยก่อนน่ะอีตอนที่ครูโด่งให้เก็บอ่ะ ตอนนั้นมันยังมีในระบบหมุนเวียนนะแล้วคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่มีทางราคาขึ้นสูงหรอกอะไรหรอกครูโด่งปั่นราคา ปัจจุบันก็มีการซื้อขายกันแล้วเนี่ยแล้วในระบบหมุนเวียนครูโด่งเชื่อว่าไม่เห็นแล้วล่ะแต่ก็ไม่แน่ พอเศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีปุ๊บคนก็นำเงินที่อยู่ในกระปุกออมสินออกมาใช้ อาจจะมีหลงอยู่นะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับเจ็ด มีราคาซื้อขายแล้วนะครับครูโด่งก็เคยทำคลิปเอาไว้ เหรียญนี้ห้ามใช้เด็ดขาด เน้นย้ำอีกครั้งนะครับช้าๆชัดๆห้ามใช้เด็ดขาด วันหน้าราคากระโดดสูงขึ้นอีกแน่นอนปี สองพันห้าร้อย ห้าสิบสาม ทีนี้มาถึงอีกหนึ่งเหรียญ ไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับไปเร็วๆเลย เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบ บาท ปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสี่ เหรียญสิบ บาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับถือว่าเป็นเหรียญตัวติดผลิตน้อยลำดับเก้า จำนวนการผลิตนะครับสามล้านเหรียญ สามล้านเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ครูโด่งแนะนำเพื่อนๆพี่ๆน้องๆให้เก็บเอาไว้ ปัจจุบันราคาที่เล่นกันนะครับ เฉลี่ยแล้ว สิบห้า บาท ยังไม่สูงนะครับยังไม่สูงแล้วก็ยิ่งราคาลดลงมาด้วย สิบห้า บาทก็ยังไม่ค่อยมีคนซื้อเลย แต่มีราคาเกินหน้าเหรียญ ห้ามใช้อีกเช่นเดียวกัน ทีนี้ มาถึงอีกหนึ่งเหรียญ ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆเหรียญสิบบาทเหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับจำนวนการผลิต แปดสิบสองล้านสองแสนสองหมื่นห้า พัน เหรียญ นี่ครับผม นี่ นี่ครับผม เหรียญนี้ ไม่ต้องบอกนะครับแปดสิบสองล้านเป็นเหรียญตัวติดอะไร เหรียญนี้จำนวนการผลิตเยอะ แต่ความพิเศษของเหรียญนี้ห้าสิบเก้านะครับเป็นปีที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคตครูโด่งเน้นย้ำเน้นอีกนะครับเหรียญที่มีความเกี่ยวเนื่องกับประวัติศาสตร์ วันนี้อาจจะไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญแต่วันหน้าราคาสูงเกินหน้าเหรียญแน่นอน ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ นี่ครับผม นี่ ก็ให้ดูนะครับ ทีนี้มาถึงเหรียญสุดท้าย ก็คือเหรียญนี้ เหรียญนี้เป็นเหรียญสิบบาทปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย หกสิบ เหรียญสิบบาทปี สองพันห้าร้อยหกสิบ จำนวนการผลิตมากที่สุดเลยนะครับสำหรับห้าเหรียญนี้ สองร้อยแปดล้านแปดแสนแปดหมื่น สองร้อยแปดสิบ เหรียญ ทำไมเหรียญนี้ครูโด่งถึงแนะนำให้เก็บ มันเกี่ยวข้องกับประวัติศาสตร์ชาติไทยนะครับสำหรับสองเหรียญนี้ วันนี้อาจจะยังไม่มีราคาเกินหน้าเหรียญสำหรับเหรียญผ่านการใช้นะครับในระบบหมุนเวียนก็ยังพอเจอแบบปะปาย ปีห้าเก้าเป็นเหรียญที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสวรรคต ปี สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเหรียญที่ รุ่นสุดท้าย ปีสุดท้ายของรัชกาลที่เก้าสำหรับเหรียญสิบบาท นี่คือทั้งห้าเหรียญห้าพศ สำหรับพระเศียรใหญ่ที่ครูโด่งอยากแนะนำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้เก็บเอาไว้นะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แบบบางนะครับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และปี สองพันห้าร้อยหกสิบ ครูโด่งพูดเสมอนะครับเก็บ เหรียญกษาปณ์เก็บธนบัตรเก็บของใกล้ตัว เพราะการเก็บเหรียญหรือว่าธนบัตรของใกล้ตัวเนี่ย ไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาราคาเท่าหน้าเหรียญ การเก็บแบบนี้ข้อดีเป็นการออมในรูปแบบหนึ่ง วันหนึ่ง ถ้าคุณมีความจำเป็น จะต้องใช้หลายคนก็มีถามถามเมื่อคุณโด่งบอกให้เก็บให้เก็บให้เก็บแล้วจำเป็นต้องใช้จะทำยังไงจำเป็นต้องใช้ก็นำไปใช้สิครับ เนี่ยปีห้าเก้าปีหกศูนย์ราคายังไม่เกินหน้าเหรียญถ้าจำเป็นต้องใช้ก็นำไปใช้ ไม่ได้ผิดกฎอะไรเลย แต่เหรียญพวกนี้มีราคาเกินหน้าเหรียญแล้ว นี่ครับผม นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่ง อย่างที่บอกนะครับเกิดปะเหมาะเคาะดีวันนี้เราเก็บเอาไว้ห้าสิบบาท เนี่ยสามเหรียญห้าสิบบาทสมมุติว่าราคาไม่เกินหน้าเหรียญนะห้าสิบบาทก็คือห้าสิบบาท ไม่ใช่วันนี้เก็บห้าสิบบาทพรุ่งนี้จะลดเหลือสี่สิบบาทมูลค่าจะลดลงไม่ใช่ เหรียญพวกนี้เป็นของสะสมนับวันก็จะยิ่งหายากในระบบหมุนเวียนไม่มีราคามีแต่จะเกินหน้าเหรียญเท่านั้น ลองลองคำนวณและลอง ตรึกตรองตามที่ครูโด่งบอกว่าเป็นจริงหรือไม่ แล้วถ้าเกิดวันนี้ เก็บเอาไว้ จำเป็นต้องใช้เงินคุณก็ใช้ได้ นี่คือประโยชน์ของการออม คลิปนี้ อี พี นี้มีสั้นๆหวังว่าเป็นประโยชน์ สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ